สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้แอดมินบุญธรรมนำโชคนะครับจะพาท่านผู้ชมไปตามตัวเลขโชคลาภที่ภูมิอันศักดิ์สิทธิ์ของพ่อเฮงแม่เนาเนาะครับเนาะซึ่งงวดที่แล้วนะครับที่ปู่ต้นจานนะครับเพิ่นก็ได้ตัวเลขเป็นเลข357นะครับ357นะครับงวดนี้ปู่ต้นจานเพิ่นจะเขียนให้เลขตัวใดนะครับเนาะในงวดวันที่1มีนาคม 2565นะครับก็อยากให้ท่านผู้ชมไปติดตามรับชมรับฟังนำกันเนาะครับเนาะไปเบิ่งนำกันเด้อครับเด้อว่าปู่ต้นจานเพิ่นจะเขียนเลขตัวใดเนาะครับเนาะเพื่อนเป็นตัวเลขโชคลาภตัวเลขที่มีรางวัลเนาะครับเนาะครับท่านผู้ชม ก่อนจะไปติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้แอดมินบุญธรรมนำโชคนำเด้อครับเด้อโดยการกดไลค์กดแชร์เนาะครับเนาะผู้ใดยังบ่กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้นำเด้อครับเด้อ เดี๋ยวแอดมินบุญธรรมนำโชคจะตามหาตัวเลขโชคลาภไปฝากท่านผู้ชมคือเก่าแล้วครับ ครับท่านผู้ชมไปติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้นำกันเนาะครับเนาะไปเบิ่งนำกันเด้อครับเด้อ
อันนี้ลูกคนนี้เพื่อนมาจะเคยกินน้ำด้วยเลย
โอ้ปู่ได้กินน้ำแดงเนาะมื้อนี้
คือจานฝันมาลงนี่ก็หอมา
มาจากไหนก่อนยาย
หอมานี่
น้องจ้าว่าจากไหนก่อน
เห็นปูตัวมาได้ใส่ละ หอมานี่
เพิ่นฝันบ่ครับ
เออเพิ่นอยากน้ำแล้วเห็นทางน้ำมันคือได้ทางน้ำ
ครับ
โอ้ยข่อยโหลด
เพิ่นไปเข้าฝันน้องจาบ่ครับ
เออ
ก็ลง ก็ลงรถ
เอาลงไปไง เออคนไงเขากับขนมนี่แหละว่าไม่ได้กินได้เหมือนเนาะ
ที่ข้าวเขาคนจัด แต่ว่าอีจ๋าฝันว่าเห็นมันเขาผู้ใหญ่ข้างหน้า
เออ ไป พอดีว่ามาเอาที่ดอกคนมาต้องไม่แห้งยังว่ามันจะใส่ละ
บอกมันก็ต้องแห้งแต่บ้านบอกให้ไปห้องที่ต้นจานมื้อนี้ไปเอามื้อนี้ล่ะมันโทรมามันมาเพิ่นจะให้มื้อนี้ โอ้ย
คือหนาวแท้เอ้ย
จ่าฝันเนาะคือจ่าฝัน
เป็นไงเอาอันมาให้ข้ามมาเอามันมาให้ยาถูกมาให้เนี่ย เอามาใส่ให้ไง เอาใส่น้ำกันว่าอะไร
ขึ้นมาให้เลยแหละที่
คนละอย่าง
เอายาซื้อๆบ่ยาย
เออมาใส่
ครับ นี่นะยาซื้อมานำอยู่
โอ้คือหนาวแต่มัน
ว้ายเย็นมากลมมากเลย
โอ้แก้วบ่เอาสิบ่ยายเอาไปทางไหนนี่บ่
ลมแรงมาก
เออสีเขียวได้ป่ะไง
เอาสีแขวเด้อกำลังสิม่วนให้เด้อปู่เอ้ย
มาอยู่นี่ได้ป่ะไง
ไปตองก่อน
เอาใส่กระโดดกับคันหาเนาะ
แม่ก็มาหอยไว้แล้ว
เอาใส่กระโดดแล้วก็ข้ามยาเอาใส่กระโดดเนาะ
พูดเอามือ
นี่ยาเท่าไงเนาะ
วันที่หนึ่งมื้อไหนสิเปลี่ยนแม็กใหม่
โอ้คนโกงมากเลย
อันใดพาผูกแก้วเด้องวดนี้ปู่เอ้ย เปลี่ยนให้พาผูกแก้วให้ใหม่อยู่
เอาไปไงมาใส่เอามาตั้งยังไงนี่นะ
มันเก่าแล้ว
แล้วมันมีต้นจานนะคะไปทุบคือจังนั้น
โอ้ยเป็นไปนี่เอง
คือจังคนโบราณนี่แบบว่า ก็เลยมาติดตามตัวเลข
บ่ได้เฮ็ดยากคือหมู่กูเอาโลดกูบ่ได้ไป ยากเด้ เพิ่นเอาเจ้าคือวันเพิ่นให้งานไว้นี่มาเพิ่นก็กินอยู่นี่แล้วนะเพื่อนเราก็สิกินอยู่นี่ตัวน่ะ
ขอให้มันที่นี่
พ่อเป็น
ก็ได้มาอันเพิ่นฝันดีก็ได้มาเอาตัวเลขอยู่ที่ต้นจาน
สำหรับ ขออนุญาตเด้
ขออนุญาตเด้อ
อ
ค่ะท่านผู้ชม
โอ้น้องจาเพิ่นฝันว่า
มีแป้งอยู่บ่ มีแป้งอยู่
ตัวเลขอยู่กับปู่จานนี่บ่ไอ้เขียว
เอาแป้งกะ
บ่ได้อยู่นี่ดอกเพิ่นมาแต่ไสเพิ่นหอมาลงมา
บ่ครับ โอ
เพิ่นขอเพิ่นมาอยู่
นี่ฮะเพิ่นอยาก้เขา
เ
นี่
หาเขาเพิ่น
พิ่นเพิ่งมาอยู่ใหม่สิบ่ครับ
ค่ะเพิ่นมาอยู่ใหม่คือ
ไม่บ่ไม่มาอยู่เพิ่นมาลงซื่อๆเพิ่น
กินน้ำไม่ซื้อเขาอยาก
มาขอกินน้ำ
โอ้เพิ่นลงมาขอกินน้ำเพิ่นอยากน้ำเพิ่นหิวน้ำ
ขอกินน้ำแล้วก็เมื่อว่าซั่นสิมาหาพ่อใหญ่เนากับแม่ใหญ่แห้งเพิ่นว่า
ครับ
เพิ่นได้ว่าสงสัยยายเนางวดนี้จะถูกหวยอีกว่าซั่น
เอาเพิ่นว่าบ่
เออเพิ่นว่าเพิ่นฝันเห็นจังซี่
โอ
เพราะว่างวดนั้น้เราฝันว่าพญานาคมาอยู่นี่
ค่ะ
เพิ่นกับพ่อใหญ่แห้งก็ถือเลขทั้งบนทั้งล่าง
โอ้ น้องจ๋านี่เพิ่นก็ฝันแม่นเนาะค่ะเนาะ
เขาเอิ้นต้นหยังเลย เอ
ต้นจานครับปู
ยายเพิ่นเอิ้นต้นจานบ่
จาน
จาน
ค่ะ
ปูต้นจาก
โอ
ดอก้จานบานสะพรั่งมาแล้ว
ต้นจาน โอ้ต้นดอกจาน
บาน
ป๊าดลมแรงมากเลยค่ะ
กับยายเนามาแล้ว
โอ้อย่าเว้าอย่าเว้าฟ้าวเฮ็ด
ลมแรงมาก
เห็นแล้วพอแล้ว
เห็นบ่ยาย
มาไอ้วันเงาเงา
มาพี่น้อง
นั่น ยายว่าไหลขึ้นมา
แนวว่าอย่า
ใส่
ยาวๆ
ปากอย่าปากเฝ้าเฮ็ดเห็น
แป้ง
เดี๋ยวเฮ็ดจะฟ้าว
เลขแล้วว่าซั่นนะคะท่านผู้ชม
นั่นเด็กยังล่ะ
ใจเย็นๆค่ะพี่น้องทุกๆทุกคนนะคะ
นั่นเด็กหกตัวเด็กโต
ตอนนี้อีแม่เพิ่นก็แต่ง
เอาเจ้าขอเอาเห็นบ่
ข้าวน้ำท่ามปลาของหวาน
เด้ อ
ข้าวหวาน
สายยาย
ของข้าว
ข้าวหวานได้นี่
นี่มาบังมันเสียง
แต่งขันหา
เก้าเนี่ย
บ่เห็นเด้
ขอ
บ่
ตก
ย่าย
เสียงเขาเจ้าบ่เห็นเด้
ไปเบิ่งทั้งพุ่นแม่นบ่
นี่
นี่เด็กนี่เด็กเห็นบ่ล่ะ
นั่นเอาเมาเห็นอะไรบ่
โอ้ขึ้นเป็นปูเลย
แสดงเพิ่นสิคักตัวเนาะยายเนา
ยาย
โอ้จะพอเพิ่น
อืมยายน่าคนตาทิพย์ว้ายยายยายบ่เว้าอ่อนอันให้
เอาเพิ่น
ว่า
ให้หลานฟังนะบ่ว่าตัวใดยาย
ไปยากไปแล้วให้ขอโทษแต่พ่อใหญ่บอกว่า
พ่อใหญ่บ่ได้เว้ายากเลยแม่นบ่
บ่ได้บีอันนั้นเพิ่นเด้
เพิ่นว่าอย่าเว้ามาเบิ่งเอาอีแม่เพิ่นว่าพี่น้อง เดี๋ยวให้เบิ่งตอนที่เพิ่นบ่ทันได้ใส่แป้งก่อนเนาะค่ะท่านผู้ชม
ไม่ได้เอายากเอาโดดแม่ข่อยมาเอาข่อยเฮ็ดติดไว้ข่อยมาเอา
เดี๋ยวเด้อแม่เด้ อลูกขออนุญาตเด้ อ ก็จะกันมาความอีแม่ท่านผู้ชม
เห็นตัวใดเนาะค่ะ
ไหม
ผมมาแดงจริงๆเหมือนค่ะ
เดี๋ยวแอดเจตังขอตั้งกล้องก็ได้อพี่น้องเด้อ
ไม่ได้เอาโดดแม่ข่อยมาเอา
ค่ะ
ผมต้องไปเห็นหลายโตแท้นี่
ยาย
ต้องไปเห็น4โตพุ่นนะ
โอ้เลยที่โตได้บอก
เป็น
9741เลี่ยงกันหลายสายอยู่
ฮะ
9741เนี่ย ที่ผมเห็นเด้
เก้ายังว่าข่อยว่า
บ่ค่ะ
หาอยู่ก่อน
เห็นเลข 5
อืม
แสดงว่า 5741เดี๋ยวให้เขียวเบิ่งก่อนให้เจ้าของผู้เบิ่ง
มันก็เกี่ยว หาเนี่ย
ค่ะท่านผู้ชมนะคะก็สำหรับคลิปนี้เนาะก็เป็นความฝันของ
ตาครับ อย่าลืม
ลูกของแม่เน่านะคะเพิ่นว่าเพิ่นฝันเห็น
ให้เพิ่นเขียนซะก่อน
ซองเบิ่งเด้อค่ะเด้อ
เพิ่นลอยเพิ่นเหาะมาลงอยู่นี่ล่ะ
ว่าสิเห็นตัวใดนะคะ
โอ้คนนั่นน่ะใส่อย่างเด่น
ที่หน้า
ว่าเราใส่แป้งอยู่ให้ยายเนาใส่แป้งก่อนเนาะ
แม่มันจะนุ่งซะก่อนมันน่ะใส่
เดี๋ยวขอถ่ายเบิ่งแบบบ่ทันได้ใส่ก่อน
มันน่ะใส่ดอกใส่สักหาใส่สักก่อน
ถ่ายเบิ่งก่อน
ให้อีแม่เร่งเบิ่งคักๆซะก่อนค่ะท่านผู้ชมเฮาจังสิมา ใส่แป้งบ่แม่
ก็เห็นตัวเลขอยู่เด้อคุณบอก
อืมถ้าเห็นตัวใดฉัน
อ้าว
36อ่ะ
บ่ เอ้าถ้าหกก็ถือเลขเด่นเธอตัว
บ่ได้ตีของโตหรือของที่มันเห็น
เขา อืม
ค่ะท่านผู้ชม
หกอยู่ตรงใดตรงกลางบ่ค่ะ ไอ้เขียวฟ้าด้วยตัวเห็นอยู่ตรงไหน
คุณอยู่หิมคุณหิมกับยายเน่าพุ่น
อยู่หิมบ่บ่ได้อยู่ริม
อืม บ่อยู่ริม แล้วอยู่หิมมันบ่เป็นหยังดอก
โอ้สู่ของกู
เดี๋ยวค่ะเจต่างขออนุญาตเด้อหากรเจต่างก็เห็นเด้อพี่น้องหาเจตรงๆนะคะท่านผู้ชมเห็นอยู่ปูจานนะ
นี่เจ็ด เจ็ดตายแน่นอนแดงจึงๆเลย
เอาวันนี้มายังอีกแม่
นี่เห็นบ่เลยเจ็ด
เลข7
เจ็ด
โอ้อีแม่เห็นแล้วพี่น้องเจ็ดหน้าแดงจึงครึ่งติแม่
7 ค่ะ
นี่เด้เห็นบ่
ค่ะ อีแม่เห็นแล้วนะคะเลขเจ็ด
อันนี้ว่าคือ ว่าเป็นเลขสามนะเลขสามนะ เป็นเลขหก
เพิ่นกำลังมาเขียนลมแห้งแล้วค่ะ
สามหก เลขสามเลขหกเลย
เพิ่นกำลังเขียนตัวเลขให้พี่น้อง
คนเอ้ยขอสูแม่นๆเด้ออีพ่อเอ้ย มาเศร้า
ดูต้นจานนะคะ
เหี่ยวเศร้าแห้งเด้อเขาน้ำซ้ำปลาหาไม่กินเด้อพ่อไงน้ำในเขามากินนี่ละ
ระวังเพิ่นฝันนะคะว่าเพิ่นมาพักที่นี่เริ่มมาตามหาตัวเลข
มาพักผ่อนเดือนร่วมกับมากินเขาเด้อ หาวันนี้ละนี่
จังใดก็แม่ในฝันน้องจ๋าเพิ่น นั่นลอยมาเลยติเหาะมาเลยเนาะอีแม่ว่า
เออเพิ่นมาแต่ใส่เพิ่นมาพักตัวเพิ่นมาพักผ่อนมันก็ไปแล้ว ว่าสิเขียนให้ก็มันไปก่อนใช่จ้าก็ได้
เห็นตัวใดเนาะ
พ่อใหญ่เอ้ย
คอมเมนต์มาได้เลยค่ะเห็นตัวใดเนาะ
มาพักมาเศร้าก็มาเขียนไว้เด้อพ่อใหญ่เสียรุ่น เขียนเด้ออีพ่อ
ว้าเนี่ยไกลๆแล้วเห็นแดงจริงคืนแท้
แดงคือตัวเรียกเจ็ดตัว
แดงอีหลีว่ะ แดง
มันไอ้หยังนี่เด็กเจ็ดเด่น
ตัวนี้คือสัตว์แต่บุนี่
นี่เพราะว่ามันเด็กหยังนี่
อันนี้ยังบ่ชัดซ้ำอันนี้เห็นบ่นี่
นี่เพราะว่ามันเด็กสามเด็กเจ็ดเด่น
อันนี้เบิ่งผ่านกล้อง
เฮ้ยเบิ่งผ่าน
มาเบิ่งแม่มา
อัง
กล้อง
แต่ใกล้แล้ว
บุญธรรมเด้อค่ะนี่ค่ะ
แต่ว่ามุกเจ้าเฮ็ดเอา
แดงจึงคืนเลย
แดงยิ่งคือเลย
อุ้ยแดงอีหลีเนาะคือแดงคักแท้
แล้วก็เบิ่งผ่านกล้องไปอีกทีหนึงดีกว่า
ฟันขึ้น เป็นเลขสอง
มันเลี่ยงกันงามแท้นะ
952
ยังเห็น
952
เก้า
โอ
เดี๋ยวเขียวจะติง้เขียว
ยังเห็นตัวใดฮะ
พ่อเห็น
ไม่ติง
มัน
ตายเห็นได้เบิ่งก่อนน่ะ
ก็เห็นเลขเจ็ด
952ก็ได้ตัวนี้
มา
บ่ได้เบิ่งอยู่ว่าซั่น
95
เอ้า
ฮะ
โอ้
ก็มา
เดี๋ยว
ค่ะ
ให้แม่น้ำเน่าตาทิพย์เบิ่งไว้ก่อน
จ้า
นี่เดี๋ยว
ค่ะ
เขียวไหนวะ ไม่ใช่เดี๋ยวค่ะ
กินอวตารน่ะ
ชัดอยู่ด้วยเนาะเอ่ยเนาะ
ชัดค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมนะคะเดี๋ยว
พ่อใหญ่มาพักว่าเจ้าเขียนให้ลูกให้หลานเด้อพ่อใหญ่มื้อนี้เลย
ส่องอีกทีนึง
ก็สิกินก็เลยคือเห็นเก่าสิอีพ่อ
ผ่านกล้องบุญธรรม นำโชคนะคะ
9
ค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวรอเบิ่งนะคะว่าแม่เน่าเพิ่นสิเห็นเป็นตัวใดเนาะสำหรับแอดมินก็เห็นแล้วอยู่ในใจ
7
โอ้นี่มันงามมาแดงจึ้งเพิ่มเลยจ้ะล่ะ
ยังบ่เฝ้า แตะกล้องมาจังสัตว์นะ
7 ยังเอ่ยเลย
เห็น
สิเป็นตัวเลขเก่าแท้ ที่เป็นตัวเลขเก่า
วาดหยังเอ้ย
ที่เป็นตัวเลขเก่าแท้ ที่เป็น73
ยังแม่
735จ้ะ
บอก
ตัวเก่าว่าปู3ว่า
เอาเคี้ยวเราเบิ่งนี่
ค่ะ
65
หกก็ได้หกก็มีนี่เลขห้า
อันนี้ก็แม่นอยู่นี่
งอนมันเป็นเลขหกก็เลขห้านี่ ห้าคักก็ได้
ก็เห็นเลขหาชัดๆอยู่
ห้านี่
เนาะ
แม่น
อันนี้บ่เจ้าเห็นนี่
แม่น
หาใหญ่นี่บ่
อืม
โอ้
นะคะ
เดี๋ยวนะคะเอฟเจตัง
อันเด้อเห็นผู้ใดมาทายหนึ่งเด้อ
นี่แล้วไงเขาเอาแป้งใส่ดิ
เขียนใส่กินเลย
เอาแป้งมากกันนะ ให้เอาแป้งที่ไปได้
นี่เด้อตีกัน
เด้อพวกที่ขอเลย
แอดเจตังขออัน
จ้ะเดี๋ยวยายเนาเพิ่นเอาแป้งใส่ก่อนเนาะค่ะตามมัน
ว่าอีกคนไงลูกหลานเขาขอโชคขอลาภบ่ได้เป็นที่พ่อแม่ขอลูกขอรับวันที่หนึ่งเด้ออีพ่อใหญ่ให้ขึ้นแดงครึ่งครึ่ง ว่า
ถ้าแป้งหมด
อันนี้เป็นเลข 2 5
ห้าอยู่พ่อ 87
7 7 5 2นี่เป็นยังไง นั่นเขาเป็นไง
เจตังเห็น87
ตัวเดียวนะมันก็เป็น8ก็ได้เป็น7ก็ได้นะ
87แล้วก็เห็น285
ว่าเลขตัวเก่า
โอ้เลขรถเจ้าของมาอีกแล้วเนาะ
โอ้เดี๋ยว
เลขตัวเก่าเอาบัดนี้เด้บัดนี้ท่านอันสั้นมึงเห็นบ่บัดนี้ฮะ
เลขรถเก่า
อืม
มึงเอานี่ ฮะ
โอ้ย 8เห็นชัดเลยค่ะ
ปาด เอามึงเอามึงเอา
พี่น้อง
เขียนให้ได้เป็นไงฟ้าวขึ้นเมื่อฝนที่ตกที่น้องฟ้าวขึ้นฟ้าวเขียนให้ลูกหลาน อ้าว
เห็นเลข5ค่ะท่านผู้ชมนะคะแอดเจตังเห็นเลข5มาก่อนเลย
เป็นไง
583ค่ะท่านผู้ชมที่นี่
ฮะนี่ตอนนี้
โอ้เห็นแล้วค่ะ
แอดเจตังเห็น583ค่ะท่านผู้ชม
เห็นบ่คือหมู่เด้อข้อยเห็น63
เขียนตรงไหนเนาะ
นี่เป็นนั้นวะ
อืมโอ้ยบ่แม่น เห็น63เห็น65 65หรือ63นี่มาเบิ่งนี่มีกล้องไว้เด้อนี่
ว่าทำมางามเห็นว่ามันเนี่ยเป็นอย่างนี้
นี่อยู่นี่
เดี๋ยวมันตัวน้อยพี่มาเบิ่งให้ข่อยพี่
ตรงไหนยาย
นี่มันลงเชียงเชียง
ตัวใหญ่พี่ นี่เห็นบ่นี่
บ่ขยายเขาได้บ่
อุ้ยมางามแต่
อ้าวคือเป็นจั่งซั้น
แต่มันก็เป็นเลขเก้าไปทำ
ขยายอีกขยายอีก
นี่บ่
แม่นบ่ครับ
มันเป็นคือยังเลขเก้าหาเก้า
เออนั่นล่ะ
แต่ว่าผมเห็นแต่ขาอยู่
หกไปบ่ นี่มันมองทางหินเก่งแต่
เลข5ตัวใหญ่มาก
ที่ตังเห็นหางอู้หาอีหลีแม่นหม้องมือเจ้าชี้นั่น
นี่ได้หา ห้า ห้า
เห็นจัก
ป๊าดติโธ่
5 3 5 3
หาซ้ำก็ได้บ่มีกองกะ
5 3 8 ตอนไปลงมาเป็น538 537 538เนาะพี่น้องนี่ล่ะ
มันก็ว่าก็สิซื้อรถขึ้นคือก็เขียนไว้เนี่ย
อันนี้คือแอดเจต่างเห็นบัดนี้ถ้าเบิ่งว่าอีเมลสิเห็นตัวใดเด้อคนตาทิพย์เห็นตัวใดเนาะค่ะ รอเบิ่งก่อนเพิ่นกำลังเขียนค่ะท่านผู้ชม
ถ้าขึ้นหามันแน่นอนแล้ว นี่เอ้ยเขียนนี่ไม่ได้ฟังไงเขียนกับเลย นั่นไงนี่
ปกติแอดเจต่างบ่ค่อยเห็นเลขเลยพี่น้องแต่ว่า งวดหลังๆมานี่คิดว่าเจ้าของมีเส้นคือกันเห็นเป็นโดดเลขคือกันนะคะ นี่โทษมาดัง เอายับเข้าไปขุดย่างมา
แล้วปัญหาคือหา 3 5เลยคือ38เลย นี่มาถ่ายกล่องมาถ่ายมันก็คืองามเลยนี่เห็นบอกคู่หานี่แน่นอนเลยเห็นบอกนี่
ไปแม่
นี่หาขับรถ
แม่นแม่น
เห็นว่าเลย
แม่นค่ะห้า ห้านี่ชัดนะคะ
หากับหยังครับ
เพราะว่ามันเลข3คือเลขหาเลย มันกัน งามแน่นอนเลย
มาเบิ่งในกล่องเอากันนะคะ
บ่คือกล่องตัวหามันสัตว์อยู่นี่ดิ งาม
แม่นหาชัดนี่เนาะหาชัดชัดค่ะ
ไอ้เอ้ยเขียนคักๆเลยข้างใน
อัน
นี่ก็เป็น5 5 3ตั้งแต่มันคือเลข8เลย
ตรง
จุ่มนี่ บ่อะไรจุ่มตัวจุ่มนี้มีเลขหา
อุ้ย
มึงคงชายกล่องอะไรพวกนี้
อุ้ย
เฮ็ดเอา
แสดงว่าเอลี่เห็นนะเด่น
เห็นตัวตัวบางไงเขียนจังป่า
สัมผัสปูบ่เนาะมาดาม ไม่เห็นเลขหาติ
นี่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 หางามเลย
โอ
จ้า
้ แล้วก็แม่ได้มาก็เห็นคือกัน
นี่ก็เป็นเลขแปดเลขหานี่ก็เลขหาคือกันนี่เลข3ที่เป็นหัวมัน อ้าว ตัวไงวะเลยนี่
ถ้าเพิ่นให้เลขทับกันนะเพิ่นให้
5 3เลยนี่
อ่าเห็นตัวใดเนาะบาดนี้เนาะ
เลขทับกัน
นี่
เดี๋ยวมาช่วยกันเบิ่ง
นี่
อันนี้
นี่เป็นตัวเลยนี่
บ่เห็น เทียบกับเห็นตัวใด
อ๋อมันงามจริงๆเลย
85 83 35 38นี่แหละแอดเจตัง
นี่นะนี่นี่นี่เด็กแปลกว่างตรงนึงไปทั้งนี่เดียว
เจตังเห็นเลขหาเลข3กับเลข8
อันเดียวกันก็หวานบอก
เลข 5เลข3เลข8
ว่า
มีเลขหาเลข3เลข8แต่ว่าเบิ่งแต่ละจุดมันสิกลับไปกลับมาอยู่แต่ละหม้อง
นี่มันกับตัวเดียวกันนะว่าหัวหัน
แต่ว่า3นี่ก็สิเห็นหลายจุดอยู่กับ
อัน
รอบปูเพิ่นเขียนให้ชัดๆนะ
หา นี่ชัดเลยนี่หม้องนี้ก็ชัด
จ้ะ ค่ะนั่นล่ะจ้ะ จ้ะ
นะคะท่านผู้ชม
เบิ่งกันกันเนาะ
ผู้ใดเห็นเป็นตัวใดอะ
ค่ะส่องด้วยกัน
ให้ไอ้เอ้ยเขียวเขา
นี่ค่ะส่องไปด้วยกันนะคะ
53 35 58 85ไอ้เจ็ดตัง
เห็นว่าเป็นเป็นนั่นจ้ะ
แม่เราเห็นตัวใดพี่น้อง
มันจะเป็น7 5 6ก็เป็นจ้ะ
เออบัดนี้สิเป็น6 5แล้วเด้มาเบิ่ง
นี่
หัวเฮ้ย
เป็น65เบอร์เขียว
เป็น6 5
765
เออ6 5งามคักแท้
เอ้า
765
อย่าลืมนะเลขธูปเฮาที่จุดนั่นเฮาต้องสลับกันไอ้คุณ
จ้าจ้า6 5
ฮะ
6 5
จำได้บ่
7
เล
5
ขจะสลับ
6 5เนี่ยยายเนาเห็น6
7
5บ่
765
576หรือหยังแต่ว่าเฮาต้อง
5 7
เขียนไว้
สลับกัน
6ครับ
สิลง
57ออกแล้วคนอาจจะบ่มักเฮาก็สลับกันเอา657อิหยังจังซี้เนาะ
ครับ
เลขสามได้มาตัวใหญ่แท้
เลข3ยังว่า
ตาเห็นเลข
365
3 3 กับ3 5
3 ตัวเดียว
บ่
กลาง
เนี่ยเห็นไหม
ให้พ่อใหญ่เบิ่ง 365บ่พอ
ๆครับ
สามนี่บ่
3กับ
3
เอ้
3 ยัง
อยู่ข้างบนแม่นบ่
ยพ่อเห็นคือกันแค่เจตังเลยเลข 3 เนาะพ่อเนาะ
3ก็มี5ก็มีนี่เลข3นี่เลข 5
ค่ะ
แม่นค่ะ
อยู่ทั้งถึง
พ่อ
จับ
แต่
เลขหา
ด้วยกัน
ว่าข้างนี้มันเป
แม่ตัวใหญ่ตัวใหญ่เลขหา
เนาะ
เออ
็น765ตัวนี้แต่ว่าทั้งนี้เป็น
นั่น
นี่สาม
35
สาม
แม่นพ่อ
อืม
765ค่ะ
เจ็ดหัวหาหาแก่งมากัน
ใกล้แล้วบุญธรรมไปสิมาคือ
ครับ
365 นะคะ
กันแล้ว
แต่มันบางงามแท้เดียวนี่ไหม
ฮะ
นี่เด็กเจ็ดแต่ว่างามแต่ซ้ำเด็กเจ็ด
เขียนให้ละ
อ้าว
เขียนให้แรกๆเลย
โอ้ 65นั่นวะ
โอ้
ไอ้เล่มันเห็น65
ที่นี่ก็เป็นนอนเป็นเลข8 7 8 5ก็ได้
โหคือหนาวสั่น
นี่ว่า
เอา
นี่เงี้ยวตัวเป็นแนวแล้วของเรา
7 8 5 6 8 5ก็ได้เด้แต่นี่
อากาศหนาวค่ะท่านผู้ชม
เจ็ด นี่ห้านี่งามพอเป็นหยังเลยค่ะ
ค่ะ ลม
เลขหาชัดชัดก็เลข6นะ
อ่า ที่รถ
765 ยายเนา
ตัวใดล่ะ
35
ซองไป
สามห้า
35
35
นี่เลยสามห้า
ตาแห้งเห็น 35เนาะค่ะ
แย่งเห็น 35นำเด้อค่ะ
นี่สามห้าทึ่ง
ยายเนาเห็นตัวใด
โอ้35 ตัวใหญ่อยู่น่ะ
ว่านี่ก็เป็น 7 5 7 5 6ก็เป็นซับมันก็นี่ก็เป็นนั่นก็ได้เป็น 35 ก็ได้
ท่านผู้ชมเห็นตัวใดก็เบิ่งเอาเด้อค่ะเลขเพิ่นให้
35 35
ค่ะ
3
35 735บอกว่า
3 7
เพิ่นก็ให้ชัดอยู่เด้นี่เนาะ
โอ้ยหาสูงงาม
เพิ่นให้เป็น
มาเห็นพ่อใหญ่เพิ่น
คักแต่
โจทย์เป็นปริศนาอยู่นะ
นะครับ
มาเมืองใน
เป็น
คะเล
เป็นยังไงเอามาควงใน
ปริศนานะคะ
ขเพิ่นสิวิบๆวับๆอยู่เด้อค่ะนั่น
ทางของเจ้านี่นี่ นี่เอามาเมืองหาคักว่า
เลขยังแลนอยู่เด้
อุ้ยแม่คือสัตว์เถอะเลขห้า
อยู่นี่
เลขหาชัดคักเนาะ
ผู้ใด
จ้าคือสัตว์ค่ะ
ชัดคักเนาะค่ะ
เนี่ยเจ็ดก็มีมันก็สิเป็นตัวเก่า
แม่นพี่น้องเดี๋ยวเด้อ
นั่นเห็นบ่ยายเน่าก็ว่ามันจะเป็นตัวเก่าแล้วเลขเนาะยาย
ก็เห็นไอ้เจ็ดทั้งหน้าอยู่แต่ว่าก็มีหกบ่ละ7 6 5 7 5 6เลย
ค่ะ ค่ะ
ทั้งนี้ก็เป็นสามห้าเห็นบ่
รับเอาซับเอาเนาะยายเนาะ
มันเป็นสามห้ามันเป็นสองจุ่มเท่านั้นว่าไรจุ่ม
ว่า 35 37
จ้า
นี่เลยเห็น
นี่เท่านั้นตัว
เลขบ่หลายตัวเด้อนี่น่ะ
5 3 7ก็เป็นได้เพราะนี่เด็กสาม
โอ้ยชัดเนาะ
537
นี่เห็นบ่
เลขหา
พ่อใหญ่เขียนไว้เด้อ
อย่าลืมอย่าลืม
เจ๊ตังก็เห็น
อย่าลืมเด้อพ่อใหญ่
จดไว้
ห้า
เขียนไว้
เอาเจ๊
ทุก
เด้อ
ตังมาเบิ่งกัน
คนเห็นห้าคือกัน
มันกันนะ
นี่
เห็นหา
เนาะ
บอกค่อยๆพ่อ
อยู่เด้
นี่เบิ่งก่อนนี่
ใหญ่
เห็นห้าคือกันเลย
อย่ามาพักมาเศร้า
ห้า
นี่หาอย่างนี้
มากินข้าวกินน้ำน้ำเขาน้ำตามปลาอยู่นี่มา
อันนี้บ่
หาตัวใหญ่กว่าหมู่
กินเด้อพอเด้อ
อันนี้มันเลขหนึ่งบ่
มันเด่นกว่าหมู่
ขอให้ลูกหลานได้หวย
หนึ่งที่หาวะ
นี่คือว่าหนึ่ง้หาอีหยังวะนี่
เด ออีพ่อใหญ่เอ้ย
เนาะกำลังสิเขียนเลขโอ้ยเนาะ
หนึ่งหาหนึ่งบ่อีหยัง
เนาะเขารอกันเนาะเนาะ หาปูเพิ่นเขียน
เป็นคือจังเด็กหนึ่งคือ15ก็ว่าอะไรเองเนาะมันเด็กหนึ่งก็นี่
คือเด็กหนึ่งบ่ครับ
นี่ไหม
เฮ้ยขึ้นคักแล้วบ่ต้องไปเบิ่งยากเลย
มันเป็นเมืองฮักพ่อใหญ่หายแล้ว
15ขึ้นคักแล้วมาเบิ่ง
นี่
แต่ว่าหนึ่งหาหักชัด
นี่ตั้งแต่ นี่ตัวใต้เห็นว่านี่ นี่หนึ่งหนึ่งนี่เป็นหนึ่งก็ได้เป็นเจ็ดก็ได้นี่นี่
นี่ก็เขียนนะปู่เอ้ยอย่าไปบีบังปริศนาเด้อ
เนี่ยบางเด้ออีพ่อใหญ่เอ้ยให้ลูก
ลูกหลานนั่น
เอามันชัดๆสาม
หลานขอโศกขอละ
เหยียบไว้ให้พร้อม
ตัวเด้อ
อย่าหา
เด้อ
ปูเด้อ
ผ่ามาผูกเอวผูกหายเลยเอ้ยมาพักมาเศร้าก็มากินข้าวกินน้ำได้อีพ่อ มานี่ละโอ้น้ำตามปลา
เพิ่นว่าสิให้อยู่ตัวอีแม่มันจังไดก็เพิ่นคือว่าเพิ่นสิให้เฮาอยู่
อยู่หายคือเก่า หายอยู่คนหายอยู่แล้วเพราะอะไรเนี่ย
สรุปตัวเลขค่ะท่านผู้ชมว่าผู้ใดเห็นให้แม่เนาเว้าก่อนค่ะว่าแม่เนาเห็นเป็นตัวใดเนาะค่ะ
มันจังมันก็เป็น3 7มันจังมันก็เป็น15มันก็เป็น7 5
เลขหนึ่งกับเลขเจ็ดมันอาจจะแบบว่ามันแบบบ่ชัดคักเนาะแม่เนาะแต่ว่าหากเลขห้านี่ชัดกว่าหมู่
แต่ว่าหามัน อันนี้นี่
แต่อย่ามันอยู่คู่กันเนาะ
เห็นบ่เจ้าเห็นบ่นี่งามคักว่า
ยายเนาะหนึ่งกับหาครับ ครับ หนึ่งกับหามันจะอยู่คู่กันเลย
จ้ะ เบิ่งไว้นำกันเนาะค่ะว่าผู้ใดเห็นตัวใดแน่เนาะนี่เนาะ
สงสัยเพิ่นสิให้เลขล่างเด้อหนึ่งห้า
จ้ะให้เลขล่างบ่สองตัวโคโล
มันเป็นร่างเลยแต่มันเป็นเด็ก
15 16พี่น้อง แต่ว่า15นี่ชัดเจน
เจ้าตัวว่าตัวใดเอามาทายมันตัวนี้ยังงามครับ
นี่ดิทายไปอยู่นี่ดินี่ดิ
นี่มันเอาลวดนี่เจ้าต่อเลขหานี่งามเป็นเลขเจ็ดนี่ไม่เป็นเลขหนึ่งก็ได้
ทายไปแล้ว
ขึ้นค่ะเด้อหาเบิ่งเด้อตัวทอข้อยตู้บาดนี้ 15 ตัวใหญ่
บักไงก็ บักไงขึ้นหานี่เสียว
ชัดเจนเลยแม่นบ่
ทางละ
ชัดเจนแล้วจ้ะโอ้ย15 15คักแน่คักแน่บ่
นี่ นี่นี่นี่
15ครับ
ต้องเบิ่ง
นี่
แม่นอยู่
ยากบาดนี้โตใหญ่ขึ้นเลยเพิ่นให้ชัดแล้วเพิ่น
เห็นว่านี่
ครับครับแม่นครับ
บ่ให้ปิดบังดอก
แล้วก็ไงให้เลยบ่ผิดบ่บังบ่
แม่น
บ่ปิดบ่บังแล้วจ้ะ15เนาะค่ะ
ให้เด้ออีพ่อเอ้ยขันจอมมาพักมาเศร้าก็ได้
ชัดแน่พุ่นล่ะแต่กี้มันบ่ทันไหลขึ้นอยู่อันนี้ขึ้นแล้ว
อ๋อทางงามเลย
ค่ะ
ชัดเจนในบัตร15ชัดชัด
สัตว์ตัว
เห็น15 นำกันหมดทุกคนเนาะค่ะ
นี่เลยนี่ 15ครับ
เอาท่านผู้ชมผู้ใดเขามาติดตามรับชมก็ลองพิจารณาเบิ่งนะคะ
ตัวบักไง อันนี้ก็เป็น8 3เนี่ย
ว่าเห็นเป็นตัวใด
นะ
นี่เฮงมาเบิ่งซ่อนพี่ก็ได้
นี่เด็ก 8 นี่เด็ก 3
นี่ยายเฮงเบิ่งซ่อนนี่ฮะ
นี่ 8นี่บ่นี่เด็ก3นี่เด็ก8นี่ว่าไงเด็ก8นอนอยู่ใต้ของรังงางเห็นบ่
นี่
ค่ะ
นี่เด็ก3เห็นบ่อันนี้ก็เด็ก5อันนี้เด็ก1เป็นเด็ก7ก็ได้เพราะมันเป็น7กับ1มันคือกัน
อ๋อ ค่ะ
กันหมดตัวใหญ่มางามแต่
ว่า
โอ้ย8 3ก็คักๆก็เบิ่ง เด็กบ่มี3ไปบ่ได้บ่มีขึ้นไปไว้มี3แน่ๆเลย มักแน่
เลขบ่มีสามเป็นไปบ่ได้บ่แม่
ค่ะ
เนาะบ่มี3 แน่ๆ
สรุปแล้วว่ายายเนานี่เอาก็เห็นนำกันนี่ก็คือ 15เนาะค่ะเนาะ
แอด แอดเจตังว่าต้องมีสามต้องมีหางวดนี้มะ
อันนี้ก็เห็น 15
นี่ก็35นี่8 3 5
ฟันธงว่ามีสามมีหาแม่ของแม่เด้
นี่ มี3มี5มี8นี่เห็นบ่นี่เห็นบ่เจ้าเห็นบ่นี่มันว่านี่
ค่ะ ค่ะ
นี่
แมนแมนหานั่น
นี่ นี่เจ้าเห็นบ่เลข8นี่เลข3เห็นบ่
ค่ะ
น่ะเป็นที่กันเรียบใหญ่
หาอยู่ตะลุม
คือกันบ่พ่อ
สามสาม
3เลข 8
อืม
สามอยู่ข้างบนบ่ครับ
8อยู่ทางใต้
สามอยู่ข้างบนนั่นบ่
ว่าตั้งแต่กระถามเหมือนนี่
บ่ครับ
3
งวดนี้ต้องมีหามีสามมีแปดพี่น้อง
นี่สาม
เห็นแก้งให้ขึ้นมาเลย
หลังหมู่อันนี้เนาะ เพิ่นไขให้ที่หลังคือหนึ่งหาชัดที่สุด
ให้งามหอมยังทางไงบัวบังบัวบิดเลยให้สวยๆเลย
สรุปตัวเลขอะก็คือ15เนาะ สองตัวเป็นตัวสองเห็นสองตัวเนาะหนึ่ง
เห็นบ่นี่เลข8นี่เลข 3เห็นบ่
ครับ ครับ ครับแม่นอยู่แม่นอยู่ครับเห็นแล้วบัดนี้
มึงคักมึงคัก
หานี่ชัด
เป็น753นะจำเลย7
1753
แต่ว่าอันนี้เป็น
มีสี่ตัวนี่เนาะครับเนาะ
นี่ที่ตัวนี้มันเป็น83นี่เลข8นี่เลข3 3มีอยู่แล้ว
อ๋อครับครับอยู่ข้างบนเป็น83
น้ำไตมาขังมันเป็นเลข7ก็ได้เป็นเลข1ก็ได้แต่ว่าขีดกลางนี่ล่ะนี่
มันขีดตัดบ่ครับ
นี่ได้ขีดจะเห็นบ่นี่ห้อยขีด
ครับ
บ่ได้เอาหยากบ่ให้ขอหยากบ่ให้เฮ็ดหยาก ตัวไง
ชัดบ่
จัด
ลงแล้วบ่
บ่ลงแล้ว งามค่ะ
มาอยู่ปูจานเท่ากับ837 8338
มาใส่กันเพราะมันเรียน
ครับ เป็นเลขตัวเดียวกันเนาะครับเนาะ
3 5ก็ได้
ครับ
3กับถึงเลข5ถึง1
โอ้นั่นบ่ครับ
บักไอ้มันว่าใส่ขาเดียว
บ่ น้องจ้านะเว้านั่นบ่ครับ
มันเข้ามาแต่
ครับ